ข้อนี้ต้องแปลนะครับ เพราะว่าใน choice เนี่ยเป็นศัพท์ที่แตกต่างกัน ทุกข้อเนี่ยเป็น gerund หมดเลย อุ๊ย รู้ได้ยังไง แล้ว gerund คืออะไร นักเรียนสังเกตนะฮะ ช่องว่างเนี่ยอยู่หลัง the แล้วก็หน้า of แสดงว่าตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งคำนาม ทีเนี้ยเราสามารถเปลี่ยน verb ให้กลายเป็นคำกึ่งคำนามได้นะเว้ย เช่นนักเรียนมีคำว่า read แปลว่าอะไร แปลว่าอ่าน เป็น verb ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนเป็นคำกึ่ง verb กึ่งคำนาม นักเรียนเติม ing ลงไปกลายเป็น reading แปลว่าการอ่าน หรืออย่างเช่นคำว่า study แปลว่า แปลว่าเรียนเป็น verb อยากเปลี่ยนเป็น gerund กึ่ง verb กึ่งคำนาม ก็กลายเป็น studying แปลว่าการเรียน แต่เตือนนิดหนึ่งนะ ไม่ใช่ verb ing ทุกตัวเป็น gerund นะเว้ย เฉพาะคำว่าการเท่านั้นถึงจะเรียกว่า gerund การเรียนการเดินการนอนการนั่ง ถ้าแปลว่าการแบบนี้จะถือว่าเป็น gerund ได้ ทุกข้อเลยนะเป็น gerund หมด เพราะอยู่หลัง the ต้องเป็นคำนามเนาะ แต่ว่าเขามี verb มาให้เป็น verb ing แสดงว่า verb ing เนี่ยเป็น gerund หมด แปลก่อน envy มันแปลว่าอิจฉา ฉันน่ะ envy ผู้หญิงคนนั้นสวยกว่าฉันอีกผู้ชายจีบตรึมเลย envy อิจฉา envy อิจฉา ส่วน suffer แปลว่าเจ็บปวดทรมาน ฉันน่ะ suffer อกหักจากผู้ชาย สาม คนเลยโอ้เจ็บปวดมาก suffer เจ็บปวดทรมาน พอเติม ing ลงไปปั๊บ ก็แปลว่า การเจ็บปวดทรมานจากสิ่งนั้นสิ่งนี้ ส่วน deceive ถ้าเกิดเป็น verb เนี่ย มันจะสะกดเป็น d e c e i v e แบบนี้นะฮะ แปลว่าหลอกลวงฮะเขาว่า deceive ฉันโกหกว่าเป็นเศรษฐีพันล้านน่ะ deceive หลอกลวง deceive หลอกลวง unravel แปลว่าคลี่คลาย คลี่คลายปริศนา คลี่คลายปมปัญหาลักษณะนั้น พอเติม ing ลงไปทุกคำเลย จะแปลว่า การอิจฉา การเจ็บปวดทรมาน แล้วก็การหลอกลวงกับการคลี่คลายปมปริศนานะครับ มาดูโจทย์ของเรา โจทย์ของเราเนี่ยบอกว่า a renowned detective detective แปลว่านักสืบ renowned มีความหมายเหมือน famous แปลว่ามีชื่อเสียงฮะ renowned famous renowned famous renowned famous แปลว่ามีชื่อเสียงนะครับ received a cryptic letter cryptic แปลว่าลึกลับ cryptic ลึกลับ เป็น adjective ในคำนี้ leading to the อะไรไม่รู้ of a century old mystery mystery คือความลึกลับหรือปริศนานั่นเองฮะ century ก็ร้อยปี เขาบอกกับเราแบบนี้ครับว่า นักสืบที่มีชื่อเสียงเนี่ยได้รับจดหมายลึกลับ ซึ่งนำไปสู่การตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปริศนาที่มีอายุนับร้อยปีแล้ว แสดงว่าเขาต้องคลี่คลายปริศนาได้ คลี่คลายคือ D dog ฮะ unraveling unraveling ก็คือการคลี่คลายนำไปสู่การคลี่คลายปริศนาที่อายุนับร้อยปีได้ ข้ออื่นความหมายไม่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเรามาทวนศัพท์ใน choice กันอีกข้อหนึ่งแล้วมีโจทย์เสริมอีก สี่ ข้อฮะ ดูซิว่านักเรียนจำได้ไหม ขอแปลเป็นรูป verb แล้วกันเนาะพอเปลี่ยนเป็น gerund นักเรียนแค่ใส่ ing ใส่คำว่าการลงไปอะคำแรกฮะ envy แปลว่า อิจฉา envying คือการอิจฉา suffer แปลว่า เจ็บปวดทรมาน suffer เจ็บปวดทรมาน deceive หลอกลวง deceive หลอกลวง ส่วน unravel คือ คลี่คลาย unravel คลี่คลาย มาทำโจทย์อื่นกันเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้ choice เหมือนเดิมนะ เขาบอกกับเราว่า to อะไรไม่รู้ his parents about his grades he altered altered แปลว่าปรับเปลี่ยน his report card cleverly at home เพื่อที่จะอะไรพ่อแม่ของเขาฮะ เกี่ยวกับเรื่องเกรดนี่แหละ เขาจึงปรับคล้ายๆกับเอกสารบอกว่าได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่อ่ะ อย่างชาญฉลาดที่บ้านนะแสดงว่าเพื่อที่จะหลอกลวงพ่อแม่ ว่าฉันได้เกรด A หมดนะ จริงๆ F หมด ดังนั้นตอบเป็นข้อ C cat ฮะ deceive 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 เพื่อที่จะหลอกลวง ถัดไปครับ ข้อ สอง choice เหมือนเดิมนะ เขาบอกว่า many people secretly อะไรไม่รู้ her for her natural ability ability แปลว่าความสามารถ ability ความสามารถ to make friends easily คนมากมายเลยอ่ะ แอบตืดตืดหล่อน เพราะว่าหล่อนเนี่ยมีความสามารถโดยเป็นธรรมชาติในการคล้ายๆกับผูกมิตรกับคนอื่น แสดงว่าคนอื่นน่าจะแอบอิจฉาครับ ตอบเป็นข้อ A ฮะ แอบอิจฉาผู้หญิงคนนี้เพราะว่า เฮ้ยเขาว่าผูกมิตรกับคนอื่นได้มาก อย่างครูเบิร์ตไม่เป็นนะ ถ้าเจอเพื่อนใหม่เนี่ยครูเบิร์ตจะขี้อายผูกมิตรยากนิดนึง ถัดไปเขาบอกว่า the mystery started mystery แปลว่าความลึกลับหรือปริศนา to อะไรไม่รู้ when the detective found an overlooked overlooked แปลว่ามองข้าม ปกติเป็น verb แต่ในข้อนี้เป็น adjective ฮะ แปลว่าที่ถูกมองข้าม clue คือร่องรอยครับ in the diary ปริศนาเนี่ยมันเริ่มที่จะอะไรฮะ เมื่อนักสืบเนี่ยเขาพบร่องรอยที่ตอนแรกอะถูกมองข้ามไปในไดอารี่เล่มนั้นเป็นคดีฆาตกรรมปริศนานะฮะ แสดงว่าปริศนาเริ่มที่จะคลี่คลายแล้ว ตอบเป็น unravel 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 คลี่คลายครับ ถัดไป choice เดิม เขาบอกว่า he began to อะไรไม่รู้ from severe headaches severe แปลว่ารุนแรงฮะ severe รุนแรง severe รุนแรง daily ทุกวันเลย making concentration concentration คือการตั้งสมาธิ การเพ่งสมาธิ on work nearly impossible impossible คือเป็นไปไม่ได้ เขาบอกว่าเขาเริ่มที่จะอะไรไม่รู้ จากการปวดหัวอย่างรุนแรงทุกวันเลยฮะทำให้การทำงานของเขาอะเพ่งสมาธิ แทบไม่ได้เลย แสดงว่าเขาเจ็บปวดทรมานจากอาการปวดหัวอย่างรุนแรงไปหาหมอเถอะ ตอบเป็นข้อ B boy ฮะ suffer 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 พอได้เนอะพยายามจำจำจำศัพท์ไป แนะนำแบบนี้ฮะ ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยไม่อยากท่องทื่อๆ ให้ทำโจทย์ซ้ำไปซ้ำมา แล้วเดี๋ยวก็จำได้ ทำวันนี้หนึ่งรอบ เว้นไป สาม วันแล้วกลับมาทำใหม่ ดูซิว่าคะแนนเพิ่มไหม ถ้าเกิดยังน้อยอยู่ก็ทำซ้ำอีกรอบ สาม มันจะจำแม่นขึ้นโดยที่ไม่ต้องท่องศัพท์ทื่อๆ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ